ทางด้านเพชรบุญช่วยครับ ต่อยหมัดแล้วก็ตามเข้าไปครับโอ้โห แล้วก็ตั้งการ์ดครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับเตะขวาครับ
วันนี้นี่วัดชั้นเดนเซลทาคูนนะครับ เพชรบุญช่วยก็ถือว่านี่จะได้โชว์ลูกก้านคอมาแล้วครับแม่ กำลังจะบอกว่าจะได้เห็นก้านคอไหมครับมาแล้วนะครับโอ้แต่ดูครับช่วยโดนก้านคออีกแล้วก้านคออีกทีครับมาโอ้อันตรายเลยนะครับยกแรกของเดนเซลทาคูน
ยังไม่ถึงนาทีเดียวโดนก้านคอไปสามทีแล้วครับ เจ้าเพชรบุญช่วยครับ ทางด้านเพชรบุญช่วยครับเก่าสยางครับเตะตัดล่างโอ้เจอชาร์จดอกนี้
แต่ว่าจะไปประมาทเพชรบุญช่วยไม่ได้แล้วครับอุ้ยแม่แข้งซ้ายอีกทีนึงครับดีนะครับเพราะว่า เพชรบุญช่วยนี่เก่าครับเอาแล้วครับนี่ฮะวงในมาแล้วจับติดแล้วฟันอีกทีครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายแล้วแม่ก้ม
ทางด้านเพชรบุญช่วยครับ ต่อยหมัดแล้วก็ตามเข้าไปครับโอ้โห แล้วก็โอ้โหหลับไปเลยครับ โดนอะไรครับนี่ครับถีบไว้ครับแล้วก็นี่แหละครับช็อตไหนครับ โอ้โหโดนศอกครับ ดูครับ ตั้งศอกเฉือนๆนี่แหละครับไปแล้วนะครับ หลับไปแล้วครับดูอีกทีครับช็อตนี้ครับนี่แหละครับ เฉือนๆครับหลับไปเลยครับ ดูอีกทีครับนี่ครับ super slow นี่ครับชัดเจนครับ โดนครับแต่โอ้โหนี่ครับมันคือมันแตกเห็นเลยครับ
ดูมือเลยครับที่นักชกลูกครึ่งไทยออสเตรเลียครับเดนเซลทาคูน